ชมครับ
Music of the Year สาขา Female Group หยดน้ำตา Tears 4EVE
หน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน
จังหวะตกหลุมรัก Magic Moment ดีดีดาดา
เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม
Deja U Pixie
Oh, ดีใจอยู่ Oh boy you give me
ไม่รับความเห็นต่าง You Are Mine Pretzel
ได้ยังก็เธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใคร
Strawberry Ice Cream Mixed Fruit
Such a sweet daydream, baby, you're my honeydew. Feel so electric with you.
เอาล่ะ เต้นตามกับทุกวง
ครับ
แม้กระทั่งเพลงช้าเราก็เต้นได้
ใช่ครับพี่อ๋อง
เพราะว่าเราคือแฟนคลับของศิลปินทั้ง 5 เบอร์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
และรางวัล Best Music of the Year ประเภท Female Group ได้แก่ หยดน้ำตาจาก 4EVE
ช้าลงหน่อยได้ไหม
Woo!
ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องเคยร้องให้หมดใจน้ำตาช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา
เรียกว่าเป็นกระแสนะครับ หยดน้ำตากันทั้งประเทศ
ใช่ครับผม
ขาไมค์ขายดีมากนะครับ พี่ๆกันเลยก็คือ cover กันสุด
ถูกต้องครับพี่
love มากนะครับ
และนี่คือ Best Music of the Year Female Group 4EVE ครับ
Woo!
อย่างที่ฉันแตกสลายไปทั้งหัวใจ ก็ไม่ต้องบอก
Yeah! เชิญจากกล่าวความรู้สึกเลยครับเด็กๆครับ
แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้
ค่ะก็อุ๊ยดังจังขอโทษค่ะ ก็ก่อนอื่นก็วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับศิลปินทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ส่วนพวกเรา4EVE ก็ได้รับรางวัลนี้มาขอบคุณทางโตตี้มากๆ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านแฟนคลับของพวกเรา For I ที่น่ารักนะคะ ขอบคุณที่ทำให้พวกเราได้รางวัลนี้ขึ้นมา มันจะเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทำให้เราอยากจะทำผลงานดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะอ๋อแล้วก็ขอบคุณพี่นุ้ยนะคะที่แต่งเพลงนี้ พี่นุ้ยกับพี่เบน
พี่เบนโปรดิวเซอร์
พี่เบนด้วยพี่เบนด้วยขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ พวกเรา4EVE ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะครับกับ 4EVE
แสดงความยินดีด้วยครับ
คุณนุ้ยคุณเก่งมากอะเพลงนี้มันเพราะมากเลยนะ
จริงๆจริงๆบทเพลงนี้